Engaging the enemy.
หลังบ้านพี่
Enemy down. Enemy eliminated.
ในบ้านนะ
แต่บ้านก่อแตก เขาสโนออกไปได้เหรอ
โนออกได้ตัวหนึ่งตรง
ใช่ใช่
ตรง วิ่งเข้ามาแล้วกำลังจะวิ่งเข้ามาเก็บเพื่อน
Chip terminal is almost ready.
แตกหมด
Down to the last five teams.
หมดที่นี้หมด
ระวังที่นอกวง
วิ่งมาแล้ว
Enemy down. Enemy eliminated.
ปาระเบิดยัดเข้าไปในบ้านครับ อยู่ไหม
Enemy down.
ล้มหนึ่ง
ระวังระวังเจ็ตมาพี่
Enemy eliminated.
แตกหนึ่ง
Enemy vehicle is nearly done for.
Warning.
เรียบร้อย
เจ็ตแตกเจ็ตแตก มีฮออีกลำหนึ่งนะมีฮออีกลำหนึ่งนะ
Enemy vehicle is nearly done.
ทางไหนรถทางไหน
รถอยู่ตรงนี้จอดอยู่ นี่วิ่งอยู่ข้างล่างสองตัว
Engaging the enemy.
ตรงผมตัวหนึ่งอะ สามตัวเลย ในบ้าน บ้านไม้เนี่ย
พี่ปั๊มเกาะก่อน
บ้านเนี่ย
มาแล้ว
Your teammate has been
Enemy eliminated.
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวบอส ทำไม่ไหวแล้ว
ผมตายไปแล้ว
เหลือเขาเหลือคนเดียวเหมือนกัน
เหลือพี่พิงค์
หน้า
เขาอยู่ตรงพี่นะน้องพิงค์เขาหลบอยู่ตรงพี่นะ
The airdrop is coming.
Teammate has been killed.
เฮ้ย
Get the dog tag. Help them return.
โอเคหมดที่
เรียบร้อย
แสดงว่าอยู่เขาสูงตรงแท่นขุดด้านบน
Engaging the enemy.
มาแล้ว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 
Enemy eliminated.
ตรงไหนพี่ก๊อฟ
บนเขาสูง
หน้าหน้าเขาหน้า
โอ้ยเขายิงอยู่เขายิง
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว ไฮไฮไฮเขาโดดชาร์จไฮ หมด
เขามีอย่างนั้นเขา
เฮ้ยมีมามีคนมา
ปืนยังไม่มี
Cover me. Reloading.
สวิปเบสก่อนแล้วกัน
First
โอ้กระสุนหมด ยัน
ข้างล่างพี่ก๊อฟมีคนนะ
สายันสา ยัน
Changing mag. Cover me. Enemy eliminated. Reloading. Cover me. Changing mag. Cover me.
ตามมาพี่
Changing mag. Cover me.
โอ้โห
อืมยิงตัวเองด้วย <laughs> รู้ไป
ใจคอโหดร้ายมาก
ยิ งยิงลงพื้น
พีชีพพีชีพ
ให้มันรู้ไป
พีชีพเลยเหรอโอ้โหตายตายเขายังดาวอยู่ใช่ไหม
ยังดาวอยู่
เอามีดมาฟันหนึ่ง
ไม่มีปืนไงครับไม่มี
เพื่อนแล้วศพเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนบ้างพี่ตรงสลิงนี่เหรอ
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้หมดเลย
Enemy is near.
The revived.
Engaging the enemy. Enemy down.
อ้าวนะ
ช่วยเพื่อนก่อนน้องก๊อฟ
Enemy eliminated.
เขาขับรถมาช่วยแล้วนะ
ขับตามมาว่ะ
ส่องดูก่อน พี่
Enemy vehicle is nearly done for.
เขาอยู่ตรงบ้านตรงนั้นแหละ
Enemy down.
อยู่ตรงฮ อ
Engaging the enemy.
อยู่ตรงฮอนั่นแหละล่วงหนึ่งแล้ว
มีขับรถมาพี่
ฮอล่วงไปแล้วเอ้ยรถมารถมา
Enemy vehicle is nearly done for. Enemy eliminated.
บอดมาข้างหลัง
The safe zone is collapsing.
โดดไปนัดหนึ่ง
Roger that.
ปอดวิ่งมา
หลังหินนั้นแตก
Cover me. Reloading.
ตายหมดที่ครับ ยังดาวอยู่ยังดาว
นี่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 ลงนี้ลงหน้าพี่
Engaging the enemy.
อ้าว
เอาหลานวี
<laughs>
มันยังเก็บได้
หลานวี